สี่ ห้า หก เจ็ดฮะ เขาเผาตรงไหน อยู่ทางนี้นะเนี่ย
คน
รถไฟแน่ๆ
แต่ก็มี
แต่แม่ค้าใหม่แน่ๆอยู่ตรงเนี้ย
หนู
สี่
มีคู่แข่ง
ห้า
มีแฟน
หก
แท้แน่นอน
เจ็ดลงมา
อาจไม่รู้จักเราแต่เรา
แต่เสียงเราได้ยินไปถึงโน่นเลยนะตลาดคลองถมเลยนะ
ไปจ้องที่ก่อนถ้าใจมัน
ถ้าได้ยินนะดับไฟก่อนเนอะ
และใจมัน
5 6อย่าเผาช่วงเวลานี้นะ 7หน้านี่ เพลง
สีใน
3 4 5
เกิด
6
เกิดมา
7เล็กข้างไป
ผูกพันเดียวแน่นใครไม่มีแฟนเอาช่วยยก
3 4 5ใช่แถวรถไฟจริงๆด้วย6
เราพวกเดียวกัน
7เอาคิดให้สูง
ใครไม่มีแฟน
หน้าที่ดาว
น้อง
สำนัก แถวนั้นดาวจัดการ4 5 6 7บอกได้ค่ะ เราเป็นกระบอกเสียงให้เทศบาล
รัก ก็หวังจะได้เจอสัก
6 1
ใจที่หัวใจจับจอง
2 3 4เร็ว
ที่คอยเดินเดียวนานๆก็แซ่
5 6 7
อยากที่
1 2 ไป
ให้หน่อย เพื่อได้จะคนที่ใจของเธอพอ
1 2เร็ว
ลอยลอย
3 4 5
และใจมัน
6
หัวใจ
7เอาหักศอกค่ะหักศอกว่า
จึงได้อาศัยแฟน
3 4
ที่ใน
5 6
โสด
7คว่ำหมัดลง
คนเกิดมาเพราะแฟนเราพวกเดียวกันผูกพันเดียวแน่
ฮึบ 4ค่ะ 5
ใครไม่มีแฟน
6
ช่วยยกมือหน่อย
7แขนตรง
พระเจ้าคน
แขนตรง
พระเจ้าคน
ประสานไป
เพราะแฟน
3
เราพวกเดียวกันผูกพันเดียวแน่
4 5
ใครไม่มีแฟน
6
ช่วยยกมือหน่อย
7 พลิกมา2ค่ะ3เนี่ย4ขอให้เกร็ง5 6 7ซ้ายกันไป
ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงเร็ว เร็วเร็ว5 6เปล่งเสียงออกมาปอดจะได้แข็งแรง แขนตรง 1 2แล้ว3มา4 5 6 7แบ็คหลังว่าดัน ดันเมื่อไหร่ ดันมา
ใครว่าก็เชิญยกมือ
2 3เร็ว
ว่าสิคะ
4
ร่วมด้วยช่วยกัน
5 6
มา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 
7
มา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 
สลับหน้า
มา
1
มามามา
ถ้ามีลมดีนะมันไม่มาพัดมาหาเรามากมาก เอ๊ะ เอาเสียงอีกทีเลย เยี่ยมมาก5
ชายอยู่
โอ้ เจ็ดแยกข้างค่ะแยกข้าง ไป ฮึบ ศอกตึง